และวันนี้ชาวนาในภาคกลางหลายจังหวัดได้นำรถอีแตนกว่า 1,000 คัน เดินทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพค่ะ โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อจะกดดันรัฐบาลให้จ่ายเงินค่าจำนำข้าวที่ติดค้างอยู่นานแล้วนะคะ โดยคืนนี้ชาวนาจะปักหลักพักแรมอยู่ริมถนนสายเอเชีย แถวแถวด่านเก็บเงินบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพรุ่งนี้เช้า ชาวนาจะเคลื่อนเข้ากรุงเทพ และจุดหมายปลายทางก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ ไปติดตามประเด็นนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
300,000 กว่าครับ6 เดือนแล้วครับไม่เดือดร้อนไม่มากันแล้วเนี่ย
ชาวนาจากจังหวัดอุทัยธานีกว่า 8,000 คนทิ้งนานำรถอีแต๊กและรถอีแตนเครื่องมือทำการเกษตรติดธงชาติกว่า 1,000 คันกินระยะทางยาวกว่า 5 กิโลเมตรวิ่งมาตามถนนสายเอเชียเต็มทั้ง 4 ช่องจราจรกดดันรัฐบาลเรียกร้องเงินจำนำข้าวที่ติดค้างอยู่นานกว่า 4-6 เดือนแล้ว
ด้านหลังนี้เป็นรถแตนของชาวนาจังหวัดอุทัยธานีนะที่จะเคลื่อนขบวนผ่านเส้นทางถนนสายเอเชียเพื่อไปกดดันรัฐบาลในการเรียกร้องเงินค่ารับจำนำข้าวที่กรุงเทพมหานครครับ
การออกมากดดันรัฐบาลครั้งนี้เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายชาวนากลุ่มนี้เคลื่อนออกจากอุทัยธานีผ่านลพบุรีชัยนาทสิงห์บุรีเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่กรุงเทพและสนามบินสุวรรณภูมินานกว่า 4 เดือนแล้วที่รักสีแตงไม่ได้เงินค่าจำนำข้าว 100,000 บาทแม้จะดูไม่มากแต่เขาก็ต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบเสียเงินต้นทบดอกจนพอกพูนมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ทำนางวดต่อไปเราไม่มีเงินลงทุนเราต้องไปกู้เขามาอีกครั้งนึงนะ แล้วดอกเงินเก่าก็เขาก็คิดเราจะป่ะแล้วดอกเงินใหม่ตอนนี้เราไม่ได้เงินเข้าเราก็ คือแย่มันจะแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
แกนนำชาวนาจังหวัดอุทัยธานีนำโดยนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตสสพรรคชาติไทยพัฒนาที่ยืนยันว่าจะขอเจรจากับรักษาการนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้น
มาเพื่อนำเงินชาวนาบ้านผมกลับบ้านแค่นั้นเองผมจะบอกว่าวิธีแก้ปัญหาทำยังไงวันนี้เงินมีอยู่ที่ว่าผมจะแนะนำให้ท่านเป็นผู้นำท่านทำไม่ได้ก็เชิญออกไป
คืนนี้ชาวนาที่เดือดร้อนจากจังหวัดอุทัยธานีจะปักหลักพักแรมอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียใกล้กับด่านเก็บเงินบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นพรุ่งนี้เช้าจะเคลื่อนขบวนเข้ากรุงเทพมุ่งหน้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิหากไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากรักษาการนายกรัฐมนตรีก็จะยกระดับการชุมนุมต่อไปอรรถพล ดวงจินดา รายงาน